สบายดีพี่น้อง แต่เก่ามักผักกะเดาบ่ บ่คือเห็นกินบ่ว่า ป้าเพราะว่าเกิดมาบ่เคยกินผักกะเดาจักหยอก
โอ้ย
พอกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ป้าเพิ่นกำลังแกงหน่อไม้ แล้วก็ตำหน่อไม้ สิหมกหน่อไม้พี่น้อง กับข้าวเฮามื้อนี้ แม่น
หาผงนัวกันเด้อ
นะ ทีเด็ด ทีเด็ดพี่น้อง อูมามิเนาะ
ผงนัวเบิดเลยเด้อน้องสาวหล่าเอ้ย
อูมามิพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง คือเก่า ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าพี่น้องเอ้ย แนวมันขาดบ่ได้นะพี่น้อง ขาดบ่ได้เลย บ่ได้ใส่หลายพอดีแซ่บ ยัง ยันผมหล่น
เออ
โอ้ย กินมาตั้งเท่าใดเห็นหล่น มีแต่ปงเพิ่ม
พอแล้วหล่น
เจ้านะหล่น
เออ
มันต้นน่ะหล่นสิเฮ้ย โอ้ย หล่นให้มันหล่นแล้วนะเฮ้ย
อันนี้เห็ดบ่าวมีพี่น้อง เพิ่นนึ่ง เพิ่นนึ่งกิน
มันปิดแล้วแล้วเฮ้ย
แล้วก็สาวจอยเอาผักกะเดาพร้อมพี่น้อง เพิ่นสิเอามากินกับแกงหน่อไม้ โอ้ย
เป็นเด้อพี่น้องเด้อ
แกเอือมันคือมือหึงครับ
แล้วก็ต้องออกมาอยู่แล้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิพาไปเบิ่งโฉมหน้าผู้บ่าวอัน
แต่ลุงนัวนะ
ใส่แล้ว
เป็นไง
เคยดังเพชรมาแล้วเสียงหู
ยังไม่พอประเดะ
เพิ่น
ใส่เลยฝรั่งใส่แล้วนี่
ใส่แล้วซิมโลด
นะครับมา
ซิม ซิม ซิม
เบิ่งให้เขานะ ที่มีขู่มีขี้บ้าง
แซ่บบ่นางควาย
เป็นไง
เออ
ฮะ
จัก
โอ้ย ซีมไปเห็นยะ ซีมแบบบ่จัก
บอกที่ซิมอย่างดี
<laughs> มาแล้วพอบ่ฮู้จักว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ อ่ะ ซอยกันซีมงานนี่ โอ้ย
ซอยกันซีมพี่น้อง
ซอยกันซีม ซอยกันซีม
น้องสาวหล่าซีมบักยา
สาวจอยก็ซีม ป้าก็ซีม เป็นอะไร
อยากนัวว่ะ
บ่อยากนัว
โอ้ย พอแล้วแป้งนัวนะ กลัวมันหวานแล้ว
เอาเถอะนะ เขา
เนาะฝรั่ง มันหวานแล้วแป้งนัว
เอาวะ
พอแล้ว พอแล้ว
ตื่นได้เลย
ซีมโลด เป็นอะไร ยังบ่ทันได้ตำมาปลาแดก
เออ นั่นนะยังพอได้ตำถอดของกันซ้ำเฮ้ย
พอ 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 ดาบตี
เอา
บอกมันสิยาก
อีหล่ะ ไปมา
อ่ะ ป้ง ป้ง น้องสาวหล่าป้ง
กันกับมือเด็กคนนี้
เด้ บ่วงสองอัน
ว่าสั่งอย่างตำสองวัน คือฮ้อนแต่ว่า
อิหยัง อิหยังสาวจ่อย
แล้วตำเนี่ยตำใหม่ก็สาดใหม่
พอ
ชิมเบิ่งใหม่บัดนี้ สดโลด <laughs> ข้าวเบื่อดิบเด้อหั่น
ซีมึงดูเฮ้ย
<laughs> นี่พี่น้อง แกงใส่หมากบวบแล้วก็กะปูน้อยแล้วก็
พอแล้ว พอดีพอดี
พอดีแล้ว
เออ
เห็ดนางฟ้า แล้วก็ผักคะพี่น้อง
ใช้ติดตาม เผ็ด
มันไหนไปตองไป
อ่ะคือหอม
ตักออกคืนซะเฮ้ยตัวนั้นน่ะ
แตงเลย
ใช่ไหม
ตัวผู้ผักกะแยงน่ะ
โอ้ให้มันหอม
กินแล้วก็เลย
อ่ะผักคาบอะไรใส่ถึง
จังห่อ
ใส่
อ่ะปลาถั่วตัวน่ะพายุพุ่นปลาถั่วตัวนี้พายุพี่
หน่อยของเอาตัวนี้มาใส่
เก็บตัวน่ะ
โปโปเก็บโปเฮ้ยโป
ว่าคือใส่ผักคาที่เป็นผักคาวะ
ใส่เลยดิ
คือมันถึกกลิ่นวะ
โอ้ยผักคะสองสามยอด
โอ้ยก็ใส่น้ำกันนั่นแหละอีกเฮ้ย
ผักกระแดงมันมีนะ
นี่นะ
นี
อย่ามันบ่อกพ่อสิ
ผักกระดอง
ไปพี่น้องออกไปกินข้าวนำกันแกงหน่อไม้หนึ่งเห็ดแซ่บน้องกินข้าว
หอนหอนสามมือ
มันเริ่มลงแล้วมันสิหนาวที่
ไอ้กินว่าคำ
มาพี่น้อง
บ่เฮาบ่กินนะ
มาเดี๋ยวมากินข้าวแล้วมั้ย
อ่ะมาไหม
เฮากินแล้วเด้อขอบใจหลายๆแล้วเฮากิน
ไปนะพี่นะครับครับ
กินแล้วเราก็มา
เอากินเย็นกิน
เดี๋ยวพี่น้อง
เอาตกลงเจ้าจิเทียนทางใดลูก
มาได้ลูก
ต้องไปเก็บอันนี้ก่อน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้หน้าขาวขึ้นเนาะเจ้าเนาะ
แม่นนานๆเห็นกันนะขาว
หน้าขาวขึ้น
บ่เห็นมันนี่คือสีงามๆกว่าเก่า
เออ คือมีราศีบ่
ลูกเส้น
สบายดีพี่น้อง
แบบจังได้เนาะ
เพิ่นมีเคล็ดลับเพิ่นมีเคล็ดลับ
แล้วถามกัน
บ่เห็นนางมื้อนี้นะ
เออ
สีงามๆกว่าเก่า
กู ของสาวก็มาเซลอีก
แม่น
น้อย
เบิดจึงได้บุทันเอาใหาย
ยังบ่ทันได้กินซ้ำหมดเลย
เอาอย่าง
เกินไป
มันจังเนาะผิดไปจังวะ เดี๋ยว
กินโลดข้าวกะเที่ยง
กินเนาะ
พอขึ้นเด้อ
บ่ได้พิษได้
เอากินแล้วเอามา
เขาเบิดที่เขาเบิดกินกะซี่มาแทนละสาว
โอ้ย
บ่หมดง่ายดอกข้าวเต็มเล้า
มา
แต่ว่าแล้ว160ยังไม่ได้ให้ติดต่อ
ว่าจี
ยังเบิด
อืมทีมงานไก่หลาย
แล้ว
นี่ลายคือลายบ่
ไก่ยังมา อุ้ยหนูโดนไปเดี๋ยวนี่จะไก่
มันแต่ว่าขี้หิน
แม่
อิหยัง
เอาของไม่กลับมา
ป้อนเอียงเด้อ โอ้ย
วันนักเรียน
เยอะเยอะ
ไล่เด้ ฮ้อนดังไปเด้ อย่ามาอีกเฮ้ยแฮก
นั่งกันได้ฮะ
เนี่ย
มามาเลย
มา
เอ้ย เจ้าก่อนเนี่ยมา
เบิ่ง
นั่งใกล้ๆกันนั่นน่ะเอ้ยกับน้องนะ
นั่ง
ใกล้ก็ได้
เข้าโลด
จะว่าบ้านป่าบ่
เอาบ้านป่าเนี่ย บ้านป่ามากิน นานๆมาแต่หนึ่งเนี่ยมากินมาตอนเที่ยง สบายดีพี่น้อง
ตรงเดือนถึงงาม
ประแทกบ่มาเลยบ่ ยามเข้าใกล้ๆโลดข้อยจับเอาก็ได้บ่ยากดอก
เฮ้ยเมื่อล่างเพื่อนผมจัก
อิหยัง
เห็นมันน่ะลูก
เมื่อกี้เนี่ยหมกบวบลวกปาก
อืมแซ่บเลยพอได้แกงน่ะนะ
Apa?
เจ๊ดำ
Ibu sedap bilang.
อืม
นี่แม่เอามาให้
ปูพอดีนะ
มันยืน
กินกับปูเนี่ยพอดีเลย
ผู้สดไหน
เอาคือแม่เห็ดนะ
เป็นอะไรป่าเฮ็ด
เป็นอีพอ
เป็น
เป็นอีพอแล้ว
เป็นอะไรก่อนยายจืด
เป็นโลก
อย่างไหนเลย
มันยังได้แล้ว
เหมือนจะในคลิป
ไปบ่ได้เราหายห้องกะกะต้อง
ก็เลยแต่ก็ได้ว่าลงตีนยัง
แม่เนยบ่ฮัก มันดึงผุดเสียงดังเสียงเสียงมันลั่น แล้วแบบคนใหญ่เนาะ
อืม
ใช่มันน่ะยากติ
ผู้สิเอาไปก็บ่
แม่นแล้วคนใหญ่
<laughs> บ่ลูกบัดบางๆบ่
น่ะ น้ำหนักเรา70ผม
ปา
เอาที่เจ้า
โธ่ มาเจ้าบัด4-50
เขาจะเอารถเคนมาอยู่เอา รถที่เขาเคนของ
กินอะไรบ่
อิ่มแล้วเยอะ
โอ้ยยายจื้นกับคนชื่อคือๆแน่พี่น้องเอ้ย ฉันเบิ่งคลิปแล้วไผเว้าล้านเว้าเด้อนี่นะ
เอาของนะ
ยายจื้นน่ะคนชื่อคือๆแน่
เจ็บแหงคือแล้วบ่
อืม
ผมจะ
มันอยากเที่ยวกินนะ
แต่ข้าวเขาเลี้ยงขั้วนะการเก็บผักกะหญ้านะโอ้ยเขาย่องแห่งกับ น้ำบ่ปัก
แต่ก็เล็ดเอาเล็ดเอา
<laughs> เฮง เฮงก็เฮงฮู้จ้านฮู้จ้านบ่
พูด เอามือหูจักเกิดเอาเข้าปากน้ำเขาว่าอุ้ยน้ำบ่ปักมันเคยแห้งก็พูด
แม่นดิยาย
อืม
เดี๋ยวนี้เราบ่ได้กินผักขะหญ้าบ่
โอ้ยขายนั่นนี่เนาะกะติ
เห็นอยู่ทางบ้านนาพงหลายหลายผักกัน
เพิ่นลง เพิ่นลงไปยังว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปของ
อืม
โอ้ยบ่แม่นเขาใส่เสน่ห์กูบ่ซื้อ
อืม
ทั้งเว้าทั้งไห้ ตายใส่เสน่ห์กูซื้อ
เพิ่นว่าคนตลกบ่
เออคนคือ
คือ
กูไปนั่งกวาดเขียนนอนกันกับผู้บ่าว
อืม
เอาเป็นไอ้เจ๊ เจ๊ดำเขาเนี่ยเจ๊แล้ว
เขาใหญ่จืดแน่นี่พี่น้องเอ้ย
กล้องดีบ่เนาะมีแต่ผู้หน้าขาวๆ
หน้าเฮาดำๆกับเป็นขาวบ่
เออเออขาว
<laughs>
<laughs>
ของอะไร
มีแต่คนหน้าขาวๆ
คนหนาข้าวเองเลย
ขนาดน้องมินนี่ผู้ดำยังขาว <laughs> กินแต่น้ำโอ้ย
พอแล้วลูก มันก็อีกมากแล้ว
บ่อิ่มข้าวแล้วเนาะ
กินข้าวสองคำ
เอายามีแต่เว้นมากเลย
ไม่เคย
แก้มก็น้อยลงได้เดี๋ยว
เอ้า จ่อยลงเลยเดี๋ยวนี้
แม่
ไอหนัก เป็นหวัด
เจ็บเงิน
ไออยู่หมดคืน
ก็ขึ้นหมูสินอนต้องคนอายนี่บ่
เออ
ไอ้
ไอจนน้ำตาออก
เย็นเนาะ มาเลยไอ้
เจ็บนะ
อ้าวเจ๊ช้าน่ะเมื่อสิมาอีบ่เนี่ย
สงสัยบ่มาแล้วครับผม
มากเลย
น้อย
ปานว่าสิมาส่งลูกบ่ เมื่อแล้วกินข้าวเลยบ่จัก
นำมือเอา นำมาสู่เอานางอยู่เฮือนอีก
นางบอกอีกหาเดือน อีกหาเดือน
นางว่า
กูยังหลุดจากขัดจะสวย
ห้าเดือน อีก5 เดือนสิไปไส
จะสิคุยกัน
เนี่ยนะ
มาแล้ว
5 นาที
นางอดบ่ได้ดอก
มาแล้ว
อย่างไรลูก
โอ้ยคันเพิ่นไปน่ะบ่ให้เว้าเด้อ
ลูกมันเกิดแล้ว
ชาเขียวเพิ่นบ่ขาดมือ
เออมาเลยฮะ
<laughs> พาเรามากิน
มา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 
มาเอิดนะ
เอ้า เอิ้นก็บ่ได้
เอิ้นก็บ่ให้เอิ้นบาด
เอิ้นก็บ่ได้
ให้เมื่อว่าสิแม่ขนาดมามามาบ่เอิ้นกะ
เออขอบใจ
โอเค
เออ
เสื้อปากกันพอดี
อืม
สั่งสู
โอ้ยมึงดูเขาเห็นเชิบแต่ละ ลูกเขาเรียกของเขาเนี่ยเขาเห็นเชิบแต่ชุนน่ะ
โอ้ย
กินข้าวแล้วป้าเข้าไปเลยไหม
ยังเข้าไปมาบ้าน
โอ้ยเขาไปบักได้นี่นะ
ไปเอา
กินข้าวปุ้นเลย
เออ
อย่ามาหึงนะ
มามาเราซ้ำมา
บ่ได้ดอกซะหน่อยอายบ่แล้ว
ขอบปุ่นซีมือ ผู้นี้บ่ได้นอน
อันตรายอันตราย
สบายดีพี่น้องอุ้ยผักกระดาวดีไปพากินสิไปจังซี่ก็บ่
เศร้าโลดเศร้าโลด
ตาจอย
สิไปจังซี่ก็บ่ผู้อยากนำก็อยาก
ซี่หยัง นั่นนี่
ก็อย่าโอ้ยมันสิเป็นหยังเด้
เจ้าเขียวเจ้าคือน่ะ
กินบ่ได้ก็บ่ได้แหละใหญ่แหละ
นี่อ๋อแม่
สิไปจังซี่ก็บอก
อืม
สีมาแม่ แม่ให้ห้า เพื่อนกัน สีว่าสิถึงก็ก่อนสิมันซื้อเพื่อนนะ
กิน ไอ้น่ะกินบ่
พังๆมื้อแรกนะลุงกินหน่อยจะเอาติมมา
โอ้ยก็กินบ่ได้คือเก่าแล้ว
เอาเมื่อสองกล่องผู้มื้อนี้
ยังกระเต็กนัก
เขาเฮ็ดแล้วว่ะเราสิตักมา
กินไอติมไปบ่ได้นอนพอดี
อืม
เออกินกินกิน
ไปตีพอมัน
กินมื้อแลงจังกิน
เลยลูกฮะ
มื้อแลงจังกิน
โอ้ยกินโดนไปกินเหล้าเห็นยังเลย
เจ็บ
ก็เฮาก็นอนคนละหม้องแหล้ว เออนอนนำกันนอนนำกัน
ใครคงจ่อยมึงบอกถึง
บ่เอาไปบ่
ผมแพงบ่
ให้จังหวะเอาผักกระเดาบุลวกมากิน
กลางพักขานางโจยได้
คมปฏิโทแล้วเนาะ
ใครเห็ดอ่ะ
แล้วจอยแล้วเอายา
กระเท ยค่ะ
กินคำกินเด้ครับตัวข่าวกันดีแต่กินเป็นไหม
เห็นไผกินเลย
เขากันเข้ากระลวกเฮ้ยใส่กับข้าวไผ่
อืม
อืม
กระเทยมันชอบกินของดิบ
เขาเห็นละสาวยองมาเขาก็เบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นสิกินเพิ่นก็บ่เห็นกิน
อะไรลุ่มไป
ไหนนี่
รุ่นนั้นมาเป็นคน
ลุ่ม
คนหลุมนะ
เอาใส่
เพียงติดแก้ม
อืม
เอาเบิ่งสิเอาออกให้นะ ยังบ่ออก ยัง
มาเป็นคนเตะ
ยัง
ราคาผมบ่
โอ้ติดอยู่ข้าง
เออ
ดำ
โอ้ยน้อยเดียวหนึ่งนะ
ในมือนะยังติดในมือทางมือ นี่นี่นี่
เอาไปมาเบียดทางหลังมัน
อ่ะ
ยัง
หมดนางขี้งอน
จะมาจะ
อีขี้งอนไปไหม
นางขี้งอน
ไปไกล
นางขี้งอน
ยันมา
มา
คือตอนนั้นน้อยๆนี่มันก็ใหญ่เนาะ
ซื้อบ่น่ะ กินง่อนน่ะมาเนาะ
นาย ยันมา
งูได้ลงเลย
ๆโอ้ยทางหน้าปะขึ้นทางหน้า
มันอยู่สูงเลยมานี่อันนี้นางขี้ยังอันนี้
โทษเนาะ
นางขี้อ้อนบ่
นางขี้ไม่
กาก
นางขี้ไม่อาย
ยาก
ลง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 
เลือกไป
น่าจะคลอง
นางขี้อ้อนอ๋อ
มันอยากเยอะ
ได้ก็เชิญนะ
นั่งขี้งอนทางนี้ทางหน้าปะปะโลบ่
เราไปนั่ง
นางบ่ได้ตั้งลงมาอย่างใดนางจะไปเห็ดครัวได้
วะ
เพิ่นว่า7 โมงเพิ่นว่านะ
นี่เป็นแง่หูมา
อืม
ที่แท้ 10 โมงครึ่งว่า 7 โมง11ครัว
อ่ะเขาทมทางเลย
ไปแล้วเขาไล่ขึ้นมาค่ะว่าเขาว่ามึงสิลงมายังเที่ยงแล้ว
เออกินเอาทำได้ไง
ต่อไปแล้วไปไหม
นางมาทางเธอโดยไม่ได้ไปเห็ดครัว จนสิเป็น นางน่ะบ่มีผู้เขียน
อย่าติ้งไว้อย่าติ้ง
คอยมันเศร้านะ
อย่าติ้ง อย่าติ้งมันสั่น
เจ้าจะเนื้อตะเวนทีเดียว ไปหอดจะเคิงเนี่ยนะ
เก็บผ้ากระแยง
ไปแล้วพี่น้อง
ลาแล้วพี่น้องขอบใจจุกูทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกๆช่องที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้เนาะ
โด
พอกันคลิปหน้า
กดติดตามคุณละลาย
แล้วติดต่อไว้
สบายด
เด้อ
ี
บ่